การท่องเที่ยวกันบ้างครับล่าสุดนะครับที่อพทเมืองน่านนะครับได้เดินหน้าต่อยอดน่านอยู่ดีมีสุขระดมภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวออกแบบพัฒนา ห้า ตำบลพื้นที่พิเศษเมืองเก่าเมืองน่านนะครับสู่โซนนิ่งสร้างสมดุลการท่องเที่ยวชุมชนครับ นายวิบูลย์แววบัณฑิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับเปิดกิจกรรมการสัมมนาน่านอยู่ดีมีสุขซึ่งจัดโดยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพทนำโดยนายสุขสันต์เพ็งดิตผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษ หก ร่วมกับดรฤทัยพัฒน์พิมลศรีผู้เชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัย พะเยานะครับโดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วยผู้แทนชุมชน ห้า ตำบลพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่านได้แก่ตำบลบ่อสวกตำบลนาซาวตำบลม่วงตืดตำบลในเวียงและตำบลดู่ใต้รวมทั้งหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องครับ
ทั้งนี้นะคะเพื่อนำเสนอข้อมูลผลการดำเนินกิจกรรม การศึกษาพื้นที่ท่องเที่ยวโซนนิ่งค่ะสำหรับการพัฒนาและบริหารจัดการ แหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่พิเศษเมืองเก่าน่าน ให้สอดคล้องนะคะกับการพัฒนาเมืองสร้างสรรค์ โดยมีการเน้นนะคะการมีส่วนร่วมในการออกแบบและพัฒนาพื้นที่ ซึ่งในอนาคตค่ะจะมีการขยายพื้นที่ศักยภาพการท่องเที่ยว จากระดับตำบลไปสู่ระดับ สิบห้า อำเภอทั่วจังหวัดน่านค่ะ